พี่อ้อพี่อ้อยมาเป็นมไปานพี่ยายพี่ปุ้ยพี่ยายแม่ใช่ไหมเนี่ยแม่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 อะไรฮใช่แม่ไหมเฮ้ยอะไรอะร่าง้ือ บุรีบุรีเนี่ยรา,าบราบเกินหนุนเลยนุนหนกตาโมนนี่ดูดูกินนัอ้อยตะเกมนแก้วเป็นอย่างนี้นะดวงตาไม่เคยเป็น,ปนไม่เคยเป็น,เ,เ,ปนเป็นจะไม่ถึนงนี้เขาไม่ไปอ่ะเขาอยู่อย่างเงี้ย ช่น้องบออกว่าันนี้จังเคยเนี่ยที่เป็นเสียงเนี้ยคือตอนที่ก่อนที่แกไปรับของคนทําของคุณหลวงตาใช่ไหมคะแล้วตอนนี้หลวงตาเสียชีวิตแล้วเนี่ยตอนนี้ที่มาเข้าน้องอยู่เนี่ยเออเขาไปเอาของคือหลวงตาเขาเห็นผาเรอใช่แล้วน้องก็ถามว่าเป็นใครเขาก็บอกเขาเป็นหลวงตาหลวงแอมปลื้มจ้ะหลวงตามอนี่น้องตามอนี่จเห็นได้ไหมันเห็นได้นีม

อันนี้หลวงตาใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ใช่หลวงตาไหมคะตาหลวงตาหลวงตาอยากอะไรคะเนี่ยหลวงตาหลวงตามาทำไมหลวงตาร้องไห้ล่ะคะกลัวใครคะกลัวคนไหนกลัวคนขาวมกี้หนาวปกติจะดูมีไหมไม่เคยเลยค่ะ แล้วลงตาลุกตาไม่เคยไอ้ชาเลยลงตาไม่เคยได้กินเลยเา้าอะไรนะหตาดตาไม่เคยได้กินเลยลงตาลงตามาอยู่ในร่างหลง ของยายเขาทำไมคะเนี่ยร no right. ับสานแล้วมาอยู่ในร่างเขาต้องการอะไรคะไปเไปมันไปไม่กลัวไปได้เครกลัวนะไปเลยได้เขาว่าอะไรนะเขาเขาเขาเห็นเนี่าปาคนไขกลัวก็ไไปได้แล้วทำไมต้องมาเลือกเข้าคนนี้หนูยังไม่เข้าใจเลยรู้รับแล้วเขาตั้งเป็นยังไงจ้า